สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Mangmang Me อีกครั้งนะคะ พบกันทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์ก็มีเวลาประจำแล้วในการที่จะลงคลิปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มาดูหรือว่ามาฟังรีวิวมังงะของพิมพ์กันนะคะ โดยคลิปที่จะลงเนี่ยก็จะลงทุกวันอังคารศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ วีคหนึ่งเราก็จะลงสามวันกันไปเลย ก็ตัดคลิปกันจุกๆไปเลยนะคะ นอนตีสี่ตีห้ากันเลยทีเดียวเชียววันนี้นะคะมังงะที่พิมพ์จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันชื่อเรื่องว่าจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลฟ์อย่างไรดีนะคะ ชื่อเรื่องมันก็จะยาวสักนิดนึงนะคะทุกคน แต่อยากจะบอกว่าเรื่องนี้พิมพ์อ่านอะชอบแบบชอบมากๆแล้วล่าสุดทุกคนมีข่าวดีมาเดี๋ยวเราจะแปะปังให้ดูนะคะ นั่นก็คือเรื่องนี้ได้ถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาช่วงไหนนะคะ แต่ว่าพอมีประกาศออกมาปุ๊บก็คือแบบ อื้อหือ ใจฟูมาก ใจฟูไม่ไหว เพราะว่าเรื่องนี้พิมพ์ชอบแล้วก็สนุกมากๆนะคะ ลายเส้นเนี่ยสวยอีกต่างหาก เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้นะคะ มีความสนุกหรือว่าลายเส้นตัวการ์ตูนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มันเริ่มที่เล่มหนึ่งกันเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวมังงะก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ที่แบบไม่ได้เหมือนมังงะทั่วไปนะทุกคน มันจะใหญ่ เล่มมันจะใหญ่กว่ามังงะเยอะมาก ใครที่เก็บเรื่องนี้นะคะ ก็แนะนำซื้อถุงซิปล็อกหรือว่าอะไรที่มันไซส์ใหญ่กว่าปกติทั่วไป เดี๋ยวจะแปะให้ดูว่าขนาดเล่มเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ เพราะมันใหญ่มากๆอ่าเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะได้เห็นพระเอกของเราคือทุกคนอยากจะบอกว่าลายเส้นพระเอกอะมันหล่อหล่อมากแล้วน้องน้องเอลฟ์ของเราคือสวย อยากจะบอกว่าแนวนี้มันจะเป็นแนวคลั่งรักนิดนึงนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวประกอบที่จะเข้ามามีบทบาทด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อกันก่อนเลยนะคะ จอมเวทซากันผู้เป็นที่หวาดกลัวจากผู้คนไปทั่วนะคะ ถูกบันบารอสเพื่อนเลวเพียงคนเดียว ชวนไปยังประมูลตลาดมืดที่นั่นเขาได้ตกหลุมรักเพียงแรกเห็นกับสาวน้อยทาสเอลฟ์แสนสวย นามว่าเนฟี่นะคะ และซื้อมาสำเร็จซากันผู้พูดไม่เก่งจะหาทางเชื่อมสัมพันธ์กับเนฟี่อย่างไร ทุกคนจะบอกว่าเรื่องนี้พระเอกเราอะด้วยความที่มันน่ากลัวน่าหวาดกลัวใช่ปะซากันก็คือเป็นคนที่แบบว่าไม่มีเพื่อนอะไม่มีคนคบอะเพราะว่าลุคแล้วก็แบบพลังของเขาอะน่ากลัวมากๆนะคะ ก็เลยเหลือเพื่อนที่เป็นบันบารอส แต่ว่าบันบารอสก็คือไม่ใช่เพื่อนที่ดีก็อย่างที่เนื้อเรื่องย่อบอกนะคะ ว่าเป็นเพื่อนเลวเพียงคนเดียวของเขานะคะ ไม่มีเพื่อนดีเลยพระเอกของเราน่าสงสารมาก มา เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่ทุกคนคือแบบมันสวยมากอะภาพอะมันก็ไม่ได้แล้วปะคือเห็นแล้วก็คือแบบเหมือนลายเส้นอนิเมะอยู่แล้วนะคะ ตัวมังงะนี้เราปกในกันก่อนนะปกในก็คือจะเหมือนหน้าปกนะคะ นี่จริงๆแล้วตัวซากันเองเนี่ยค่ะ ไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่แบบที่เราเห็นแบบนี้นะทุกคนจริงๆคือลึกๆเขาอะเป็นคนแบบนี้นะคะ คือแบบเป็นคนขี้ระแวงกลัวว่าจะทำคนอื่นกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าหลีกเลี่ยงผู้คนมันเลยแบบว่าบางครั้งคนก็จะแบบโผล่มาแบบฉากบูมบามแล้วก็กลับไปเฮ้ยมันดูน่าเกรงขามน่ากลัวแต่จริงๆคือเขากลัวคนอื่นกลัวเขานะคะเขาเลยรีบแบบหนีไปแบบนี้อยากจะบอกว่าเนื้อเรื่องในเล่มแรกอะจริงๆไม่มีอะไรหรอกก็คือตอนที่ไปเจอกับนางเอกของเราก็ซากันก็คืออะก็คือบันบารอสชวนไปนะคะอะซากันก็อะไปก็ไปแล้วพอไปดูแล้วไปเจออะเหมือนมันเป็นงานประมูลที่ จอมมารท่านหนึ่งนะคะ เสียชีวิตไปเขาเลยเอาของเนี่ยทุกอย่างที่เป็นสมบัติเนี่ยมาประมูลนะคะ แล้วหนึ่งในสมบัติของจอมมารคนนั้นก็คือเผ่าพันธุ์ในตำนานอย่างเอลฟ์นะคะ หรือก็คือนางเอกของเราที่ชื่อเนฟี่นั่นเอง พระเอกของเราคือตูมมากทุกคนคือแบบเห็นแล้วช็อกอะรักแรกพบมันก็ไม่ได้แล้วปะยอมทุ่มทุนซื้อนะคะ เนี่ยจ่ายด้วยหนึ่งล้านทุกคนหนึ่งล้านเหรียญทอง คืออยากจะบอกว่าพอซื้อตัวนางเอกไปทุกคนพระเอกคือจนจนเลยจนแบบไม่เหลือตังค์เลยอ่ะเพราะว่ายอมซื้อน้องกลับมานะคะ เป็นรักแรกพบ โดยนางเอกของเราเนี่ยเนฟี่นะคะ ก็คิดว่าโดนซื้อไปเพื่อแบบว่าเอาไปฆ่าไปทำวิจัยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่พระเอกเราเป็นคนที่สื่อสารไม่เก่งสื่อสารไม่เป็นนะคะ <laughs> ก็เลยเหมือนแบบว่าได้แต่ทำหน้าโหดๆใส่น้องอ่ะน้องก็กลัวแต่ว่าก็ดูแลน้องดีนะพาน้องกลับคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคฤหาสน์คือทุกคนจะบอกว่าเนฟี่อ่ะวาดได้สวยมากน่ารักมากแล้วพอเนื้อเรื่องผ่านไปสักพักนะคะ ตัวพระเอกเราอะตัวเนฟี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่าพระเอกอะดีกับเนฟี่มากค่ะเนฟี่ก็เลยแบบว่ารักพระเอกแล้วแบบเหมือนอยากจะปกป้องพระเอกอะเพราะว่าพระเอกคือคนที่ดึงตัวเองมาจากที่ที่นั่นนะคะ คือทุกคนมันจะมีความตลกอยู่นะแบบเอออ่านแล้วมันสนุกเว้ยเนี่ยก็คือเนฟี่ไม่กล้านอนคนเดียวมานอนด้วยนะคะเป็นห่วงเป็นห่วงพระเอก เนี่ยแล้วคือแบบเราก็เป็นคนชอบคนหล่อเนาะเออลายเส้นหล่อๆมันก็ห้ามพลาดละป่ะ นะก็คืออันเนี้ยช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่แบบว่ากินแกลบนิดนึงด้วยความที่ว่าเอาเงินไปซื้อตัวน้องมาหมดแล้ว <laughs> ก็เอาเงินไปซื้อตัวน้องมาหมดแล้วทำอะไรไม่ได้และนางเอกของเรานะทุกคนก็จะมีความแบบความเฉ่มเบอะอยู่อะแบบเป็นความน่ารักของเขานะคะเนี่ยพาไปกินร้านอาหารไงเออพระเอกเราพาไปกินร้านอาหารแล้วคือแบบน้องจิ้มไม่โดนแล้วมันก็กุกกักกุกกักกุกกักอยู่งั้นอะแล้วน้องก็แบบเขินหูแดง เขินหูแดงไปเลยค่ะนี่ก็เลยแบบอ่าได้ช้อนมาก็ตักกินเนื้อเรื่องเล่มแรกก็จะเป็นการที่แบบว่าสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ด้วยกันนะคะเพิ่งซื้อตัวน้องมามาอยู่ด้วยกันเรามาดูเล่มสองกันต่อเลยนะคือเล่มสองปกก็สวยนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนนะปัจจุบันตอนนี้นะคะตัวพระเอกเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเป็นจอมมารนะตรงที่มือเนี่ยค่ะคือสัญลักษณ์ของการเป็นจอมมารเดี๋ยวมันจะมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงได้ขึ้นเป็นจอมมารแล้วจะขึ้นเป็นจอมมารตอนไหนยังไงนะคะอยากจะบอกว่าตอนที่มอบตำแหน่งจอมมารอ่ะทุกคนฉากมันเท่มันคูลมากนะคะรวมไปถึงฉากต่อสู้ก็คือดีวาดเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยคือมันดูแบบเฮ้ยมันดูอลังการดูขลังจริงๆอ่ะทุกคนนี่น้องก็คือแบบว่า น่ารักทำอาหารอยากดูแลพระเอกไงอยากจะบอกว่ามันมีฉากหนึ่งเว้ยทุกคนที่แบบว่าที่เนฟี่อ่ะปกป้องพระเอกเพราะว่าเหมือนด้วยความที่พระเอกอ่ะมีพลังเยอะใช่ไหมมันก็ต้องตีกับโบสถ์เนาะปีศาจพลังจอมเวทอะไรเงี้ยมันก็ต้องตีกับพวกโบสถ์พวกบาทหลวงบ้างล่ะซึ่งเนื้อเรื่องนี้มันก็มีเหมือนกันนะคะแล้วทีเนี้ยมันจะมีฉากที่เฝั่งโบสถ์เนี่ยเขาจะมาโจมตีที่คฤหาสน์ของซากันคนนี้เลยเป็นคนของโบสถ์นะคะแต่เดิมอะตอนต้นเรื่องเล่มที่หนึ่งนะคะคือพระเอกอะได้ช่วยผู้หญิงคนนี้ไว้นางก็เลยเหมือนแบบแกล้งๆว่าทำร้ายพระเอกแต่จริงๆก็คือไม่ได้ทำร้ายนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นผู้มีพระคุณเนี่ยอยากจะทำร้ายซากันนะคะอ่ะอันนี้เนื้อเรื่องนะคะก็คือเนฟี่ก็มาเห็นเข้าทีเนี้ยมันมีพวกเดียวกันกับฝั่งโบสถ์อะมาด้วยอีกคนนึงจะเข้าไปทำร้ายเนฟี่นะคะตัวพระเอกเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปป้องกันทำให้ได้รับบาดเจ็บพอเนฟี่เห็นนะทุกคนเนฟี่โกรธมากเพราะว่าเนฟี่อ่ะก็คือเคารพรักในตัวพระเอกมากๆนะคะทำให้เนฟี่เนี่ยอยู่ๆก็ปลดปล่อยพลังออกมาซึ่งเหมือนพลังของตัวเนฟี่เนี่ยเป็นพลังธรรมชาติแล้วด้วยสายพันธุ์ของเอลฟ์นะคะเป็นเผ่าพันธุ์ในตำนานทำให้มันมีพลังที่แบบมหาศาลอยู่แล้วทุกคนฉากนี้ก็คือมันอลังการงานสร้างมาก นะคะตัวเนฟี่เนี่ยจะเรียกซากันว่านายท่านนะคะเพราะว่ายังเคารพรักแต่ว่าตัวพระเอกเราเนี่ยก็คือรัก love น้องอยากได้น้องเป็นภรรยาไปแล้ว แล้วก็ยังจะได้เห็นฉากที่แบบน้องอ้อนนะมาขอนอนด้วยทุกคนเป็นห่วงนายท่านนู่นนี่นั่นนะคะเนี่ยแบบมาขออยู่ด้วยจะได้เห็นฉากหวานๆน่ารักอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วพระเอกของเราก็คือทำตัวไม่ถูกอะทุกคนเพราะว่า คือชอบก็ชอบแต่ก็ไม่อยากอยู่สองต่อสองกลัวทำอะไรน้องลงไปนะคะก็จะมีความน่ารักกรุบกริบอยู่ด้วยใครชอบแนวหวานแนวใสนะคะก็มาอ่านเรื่องนี้ได้แล้วก็จะมีในเนื้อเรื่องที่พอพระเอกเราได้เห็นพลังของเนฟี่แล้วนะคะก็ก็กลัวว่าเนฟี่เนี่ยจะควบคุมพลังไม่ได้นะคะเนฟี่ก็เลยเริ่มที่จะศึกษานะคะโดยมีซากันเนี่ยคอยสอนไปด้วยว่าวงเวทเนี่ยเขียนยังไงและทำยังไงบ้างตัวเนฟี่เนี่ยก็เรียนรู้ได้เร็วมากๆเนื้อเรื่องเล่มสองนี้นะคะก็จะไปจบอยู่ที่ซากันเนี่ยโดนจอมมารทั้งสิบสองนะคะเรียกตัวไปเพื่อที่จะรับขึ้นเป็นจอมมารคนที่สิบสามนะคะแทนจอมมารที่ตายไปในเล่มหนึ่งนั่นเองซึ่งในการที่จะขึ้นเป็นจอมมารเนี่ยพอได้รับสัญลักษณ์บนมือแล้วนะคะก็จะทำให้พลังเวทของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยอยากจะบอกว่าเล่มสามเนี่ยนะคะมีฉากต่อสู้ที่มันและอลังการงานสร้างมากซากันนะคะได้ขึ้นเป็นตำแหน่งจอมมารและได้รับการขนานนามว่าราชาจอมเวทนะคะเนื่องจากเขาเป็นคนที่มีพลังเวทเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวเนื้อหาเล่มสามนะคะจะเป็นในส่วนของตัวเนฟี่เนี่ยโดนซากันปฏิเสธว่าไม่ต้องการอีกต่อไปแล้วนะคะจริงๆอ่ะตัวซากันอ่ะทำไปเพื่อเพราะว่าตัวเองขึ้นเป็นจอมมารแล้วมันจะมีอันตรายมากขึ้นก็เลยเป็นห่วงน้องและอยากจะปลดปล่อยให้น้องเป็นอิสระนะคะไม่อยากให้น้องเจออันตรายใดๆแต่ทีเนี้ยทุกคนคือน้องอ่ะเศร้ามากน้องอยากอยู่แต่ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าก็โดนไล่ออกมาแล้วนะคะแต่ในขณะระหว่างนั้นน้องก็โดนจับตัวไปซึ่งคนที่จับตัวไปไม่ใช่ใครเลยค่ะทุกคนเป็นบันบารอสนะคะเพื่อนเลวเพียงคนเดียวของซากันที่จับตัวนางเอกไปเพื่อที่จะทำวิจัยบางอย่างแต่ว่าพระเอกของเราอ่ะก็คือแบบตอนแรกอ่ะจะไม่ได้ไปช่วยแล้วเว้ยแต่แบบด้วยความรักน้องไงมันก็ไม่ไหวแม้มันต้องไปช่วยแล้วนะคะซึ่งฉากการเปิดตัวในการต่อสู้อยากจะบอกว่าอลังการงานสร้างมากแล้วพระเอกของเราก็จะได้รับรู้ความลับนะคะของพลังตราจอมมารที่เขาได้รับมา ว่ามันเป็นพลังอะไรกันแน่ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะ ว่าพระเอกของเราเนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับความลับตราจอมมารที่เขาได้รับมายังไงบ้าง ตอนจบของเล่มสามนะคะ เราก็จะได้เจอตัวละครปริศนาอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่โผล่เข้ามา ก็มาดูกันว่าจะเป็นใครกัน เพราะว่าในตอนท้ายเล่มนั้นถูกเฉลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงนั่นเอง ก็ต้องมารอต่อไปค่ะว่าเล่มสี่เนี่ยจะมีการบรรยายเนื้อหาหรือขยายความในส่วนของเด็กคนนี้ยังไงบ้างนะคะ ปัจจุบันมีออกมาสามเล่มนะทุกคน เล่มสี่นี่ก็คือรอมานานรอมาหลายเดือนมากนะคะ มาลุ้นกันว่าจะออกเมื่อไหร่นะคะ แล้วตัวอนิเมะที่กำลังจะมาเร็วๆนี้เนี่ยจะมีกำหนดฉายเมื่อไหร่นะคะ ก็มารออัปเดตไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน วันนี้เรื่องจอมมารอย่างข้าควรรักภรรยาเอลฟ์อย่างไรดี ก็เป็นมังงะที่สนุกมีความหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศร้าหวานซึ้งตลกนะคะ หรือว่าเป็นแนวจริงจังเท่คูลเนี่ยก็คือใครชอบแฟนตาซีหลากหลายอารมณ์อ่านแล้วแบบมีความสนุกเพลิดเพลินนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำนะ ราคานะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อเล่ม ซึ่งถือว่าราคาถูกมากๆนะทุกคน เพราะว่าเล่มมันใหญ่มากแล้วก็หนาอยู่ระดับหนึ่งเลยนะคะ ปกอะไรพวกนี้ก็คือทำดีมากๆเลย ก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปตามกันดูนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาดูกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องมังงะแนวไหนอยากให้รีวิวเรื่องไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ พิมพ์จะได้หาคอนเทนต์มาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ เพื่อที่จะได้ช่วยในการตัดสินใจซื้อด้วยเนาะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบาย